สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ,รบนี่คือรายการภูมิสมดุลน,นะครับรายการที่จะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำและก็จะนําเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลน,นั้น จะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพมานําเสนอให้กับคุณผู้ชมครับโดยที่รายการของเรานั้นจะมีวิทยากรประจํารายการนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์ดรพิเชวิริยจิตราครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตสุติ um ็กลจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับจังครับด,คร,บดรคาร์ <c oughs> และอาจารย์เองก็ยังเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย โอเปレーションบิมด้วยใช่ครับนะครับซึ่งก็จะมีงานวิจัยต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะนําเสนอให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลสุขภาพได้นั่นก็คือการที่จะทําอย่างไรให้ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยแหละมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนะครับได้อย่างครบวงจรภูมิคุ้มกันมันคือส่วนไหนอย่างไรและมันมีความสําคัญต่อร่างกายมนุษย์เราอ,เอย่างไรครับภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ย ก็เกิดขึ้นจากความที่เรามีธรรมชาติที่สร้างไม่เลือดขาวให้กับเรานะครับแล้วก็ไม่เลือดขาวเนี่ยก็คือสิ่งที่ดูแลสุขภาพของเราโดยการปรับผุ้กกันในร่างกายให้สมดุลมีอยู่20,000ล้านถึง55,000ล้านเม็ดทุกคนผู้หญิงก็มีน้อยหน่อยกองทัพที่ยิ่งใหญ่20,000ล้านถึง55,000ล้านเม็ดเนี่ยเสื่อการอย่างรวดเร็วด้วยปฏิกิริยาชีวเคมีลูกโซ่นะฮะให้ทั้งกองทัพเนี่ย ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกันในการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนั่นหมายความว่าเวลาที่เราเจอกับโรคเจอกับเชื้อโรคเจอกับสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียเชื้อราหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งเข้ามาสู่ร่างกายอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวชนิดแรกครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นเม็ดเลือดขาวนักฆ่านะครับก็เจอสิ่งแปลกปลอมเมื่อไหร่เขาก็ทําหน้าที่ตรงนั้นครับอีกเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ไม่ได้ทําหน้าที่จัดการโดยตรงแต่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อนอแล้วก็หลังจากนั้นก็คือขมือกันทีหลัง<อ>นะแล้วก็ประเภทที่3ก็คือคพวกที่ไม่ได้ทําหน้าที่ในการจัดสรารสิ่งแปลกปลอมโดยตรงแต่เป็นเพียงตัวสื่อสาร,รเป็นตัวส่งสัญญาณให้ไม่เลือดขาวประเภทที่1ประเภทที่2ทําหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย นะครับเขาไม่ได้ทําหน้าที่โดยตรงจึงเรียกว่าเป็นตัวช่วยภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า T helper cell T ก็หมายความว่าต่อมไทมัสเม็ดเลือดขาวที่เจริญเติบโตที่ต่อบไทมัสแล้วก็มีหน้าที่เป็นตัวช่วยในการส่งสื่อสัญญาณให้กับเม็เลือดขาวนักฆ่าทํางาน จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองนะครับจำคำนี้ให้ดีนะครับ T helper cell นะครับซึ่งจะเป็นคำที่เราจะพูดกันเป็นประจำแหละนะครับเพราะว่าหลักการของอาจารย์เองต้องการจะทำให้เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้เกิดความสมดุลใช่ครับทั้งเพิ่มขึ้นลดลงในปริมาณที่เหมาะสมในที่สุดร่างกายของเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลครับก็ด้วยการทำงานของเม็ดเลือดขาว T helper หนึ่ง T helper สองครับ T helper สิบเจ็ดและ T regulator ร่วมกันทํางานอย่างบูรณาการ,รซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ไม่จําเป็นจะต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อะไรเลยก็เป็นสิ่งที่เราใช้อาหารครมงคุงดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งัวบ,บกบสกัดมันออกมานะครับแล้วก็ให้มันเสริมประสิทธิภาพกันแล้วก็ให้กินเข้าไปแล้วก็ไปกระตุ้นเม่เลือดขาวให้ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลสูตรที่เราทําขึ้นมาแต่ละสูตรก็สามารถมีคุณสมบัติในการปรับ ความไม่สมดุลในร่างกายที่ของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันให้กลับสู่สภาพสมดุลได้แล้วเมื่อนั้นเราก็จะดูแลสุขภาพในร่างกายของเราโดยธรรมชาติจะขออนุญาตวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นกันที่เรื่องของอาการดีกว่าเป็นอาการของโรคที่เป็นข้อเข่าเสื่อมครับอาการนี้คนไทยมีปัญหาเยอะมากหญิงไทยผมว่าเกินกว่า50ครับ จะต้องมีความไม่สบายจากตรงเนี้ mm hmm. แล้วบางทีเนี่ยเขาเขาทรมานมากนะครับ,รบ mm hmm. โดยการปรับพุ้งกันให้สมดุลเนี่ยสามารถทำให้เขากลับมีชีวิตอ,อย่างปกติได้ oh. นะเรามาดูกันครับนะครับว่าต้นเหตุเป็นอะไร mm hmm. แล้วเขาเราจะสามารถทำอะไรของเขาได้บ้างใช่ครับโรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อนซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อเคลื่อนไหวข้อได้ลดลงอาจมีเสียงกรอดแกลบที่ข้อสาเหตุข,ของข้อเสื่อม อาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไปอาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้าหรือปวดมากเวลาใช้งานกดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบมีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหวเหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกันมันรุนแรงแค่ไหนครับตอนที่เป็นก็มันปวดแล้วก็มันอาการมันก๊อกแก๊กเวลาเดินเนี่ยขึ้นบันไดนี่จะรู้สึกมากเลยปวดกี่ข้างครับสองข้างสองข้างเลย ก็เวลาขนาดนั่งเนี่ยถ้าจะกิบของเนี่ยไม่ใช่เดินนะเทิบไปใช้ถัดไปถัดเพราะถ้าเดินเนี่ยภาษาโบราณมากเลยถัดไปคือว่าถ้าเดินเรารู้สึกพอเราลุกอ่ะมันก็แก๊กจะมันก็จ็บเจ็บบวกเนี่ยฮะมันมีนิดหน่อยนะคะถ้าเราใช้เดินเดินมากๆลรุดเดินไปข้างนอกเนี่ยนานๆหน่อยก็จะบวมตัดสินใจยังไงครับคือพอดีแฟนของลูกชายค่ะแฟนลูกชายคือบอกว่าเห็นล้วปวดอ่ะ ปวดจนเราเดินไม่ได้อย่างเงี้ยจะมีความรู้สึกว่าโอ้พอกแม่ลองตัวนี้ไหมซึ่งก่อนหน้านี้วิธีการปวดแก้แก้ปวดก็คือยาแก้ปวดยาแก้ปวดมันก็โอเคนะคะมันก็รู้สึกมันก็แกบเราไม่สังเกตใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ยินแล้วเออไม่ได้ยินแต่ว่าก็ดังเดินยังมีนิดนอ่ะแต่เราเดินขึ้นลงได้บ่อยขึ้นครับตอนแรกก็ไม่แน่ยังไม่แน่ใจตอนแรกไม่สังเกตคิดว่าเออเป็นพ่อเราก็ไม่สังเกตนะคะเพราะพ่อเราทานมาเยอะแล้วแต่ตัวนี้เราทานมาได้เจ็ดแปดวันมันจะเป็นไปได้แหละ ก็โอเคพอเสร็จเ,ออเราขึ้นบันไดได้นะเคยมันมีแมวนะโซนอะ่ะเมื่อก่อนนี้ต้องคอยดูเดี๋ยวนี้วิ่งขึ้นไปตีได้เลเป็นข้อเข่าเสือ่อมค่ะซ้าย<ข>หรือขวาครับสองข้างค่ะสองข้างพร้อมๆกันเลยค่ะ <c oughs> เขาเ็าบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะคะ,ะเพราะว่าเวลาเวลากระดูกกระดิกอย่างงี้มันจะดังก๊อบแก๊กอแกเจ็บเจ็บค่ะเจ็บลึกค่ะก็คือคุณหมอบอกถ้าไม่ไหวค่อยมาผ่าเปลี่ยนข้อเข่าซะใช่ค่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะเปลี่ยนค่ะการอักเสบลดลง อันนี้เป็นความจริงทุกอย่างที่ดิฉันพูดนะคะเพราะว่าดิฉันก่อนที่จะทานอะไรแล้วก็ศึกษาถึงจะลูกแนะนํามาแเราจะเรียนรู้ว่ากินแล้วได้ผลไหมใช่ไหมคะที่ดีขึ้นก็คือตัวข้อเข่าเนี่ยรู้สึกได้อย่างแรกทุกวันนี้เดินเหินได้เดินได้สะดวกค่ะถ้าร้อยเปอให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีฮะคุณวิภาก็ร้อ็นต์นะคะจริงๆจริงค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ปวดกระดูกแล้วนี่ค่ะฮะไม่ปวดแล้วเหรอไม่ปวดค่ะ เพราะอะไรครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือเราเห็นว่าก็ามีอาการดีขึ้นครับเราก็สงสัยเลยเกิดน,นะว่ามีอะไรแล้วเรามาดูกันนะครับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นจากที่ว่าไม่เลือดขาวมีการหลั่งสารอยู่3ส,สารมากเกินไปที่เรียกว alpha, ่า TNF alpha อินเทอร์กิน6และอินเทอร์กิน1ินะครับ,รบพอมีมากเกินไปแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบตามข้อในข,ในขณะเดียวกันมันก็เริ่มทำลายมวลกระดูกอ่อนด้วยครับ เรามีการทดสอบชัดเจนว่าเมื่อให้อาสาสมัครใช้ไป4ีแคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วั้าวันเปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรานะครับมันควรจะเท่ากันจากงจาก15วันแต่พอวัดเข้าไปแล้วเราจะพบว่าในกลุ่มที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมันจะเหลือแค่นี้เองเหลือส0บเซแล้วก็50%เมื่อสารที่มีปัญหาลดลงมา ในกลุ่มที่เราต้องการให้มันลดแน่นอนครับอาการต่างๆก็จะดีขึ้นเมื่อเราลดต้นเหตุลงมาครับอาการเหล่านี้ก็ดีขึ้นทั้งหมดเลยครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วก็สามารถตอบคําถามกับคุณผู้ชมได้หากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับโทรศัพท์สอบถามมาได้เสมอเลยนะครับที่026464800หรือสายด่วนของเรานะครับ1154แต่ถ้าท่านยังคล่องใจนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทได้ครับที่ www.bim100.com นั่นเองนะครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ